สวัสดีค่ะ หลายคนนะคะมีปัญหาฝ้ากระนะคะ ซึ่งฝ้ากระเนี่ยหลายๆคนจะเกิดขึ้นบริเวณนี้นะคะ ซึ่งจะคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไร บริเวณโหนกแก้มหรือเปล่า ใช่ เวลาโหนกแก้มตรงนี้นะคะ หรือบางคนก็จะมีขึ้นตรงนี้ หรือบางคนขึ้นบริเวณบนปากนะคะ ซึ่งจริงๆสาเหตุนะคะที่หลายๆคนไม่รู้นะคะ เกี่ยวกับฝ้ากระนะคะ มีสามสาเหตุ วันนี้ตาลจะมาเล่าให้ฟังนะ ซึ่งการดูแลถ้าเราปกป้องได้ดีฝ้ากระมันจะลดลงนะ อย่างแรกเลยนะคะในเรื่องของเอ่อการกินยาคุมกำเนิดนั่นเองนะคะ ก็คือฮอร์โมนนะคะ ใครที่ยังกินยาคุมอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝ้ากระก็ขึ้นง่ายกว่าเดิมเนี่ย อันนี้บอกเลยว่าเกิดจากฮอร์โมนจากยาคุมนะคะ ซึ่งการที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องของการกินยาคุมแล้วเกิดฝ้ากระเนี่ย อย่างแรกเลยนะ คือเราจะต้องไปดูก่อนว่าสูตรยาคุมของเราเนี่ยมันมีเอสโตรเจนสูงไหมนะคะ ซึ่งการเอสโตรเจนสูงเนี่ยมันจะทำให้ผิวเนี่ยไวต่อการเกิดฝ้านะคะ ไวต่อการเกิดแดดมากขึ้นนะคะ เราอาจจะปรับสูตรในเรื่องของการปรับเอสโตรเจนลง หรือว่าเลี่ยงการใช้เอสโตรเจนนะคะ ถ้าเกิดฝ้ามันขึ้นหนามากๆนะคะ อย่างที่สองนะคะ การเกิดฝ้ากระนะคะ ก็จะมีในส่วนของการ โดนความร้อนนะคะ ความร้อนในที่นี้เนี่ย ตาลจะมาพูดถึงอาหาร การทำอาหารนะคะ อย่างตาลตาลก็จะเพิ่งเจอมาอย่างเวลาเราไปกินหมูกระทะนึกออกไหมคะ หรือว่าทำอาหารหน้าเตานะคะ รู้ไหมคะว่าปัญหาเหล่านี้มันทำให้เกิดกระตุ้นการเกิดฝ้ากระได้ สังเกตบางคนแม่ค้าค่ะที่ผิวขาวๆแล้วแบบเขาทำงานหน้าเตาเยอะๆอะ ฝ้ากระเขาจะขึ้นง่าย ทั้งๆที่เขาไม่ออกแดดเลยนะเออ อันเนี้ยคือเป็นปัญหาหนึ่งมันเกิดจากความร้อนสะสมค่ะ บริเวณด้านหน้าเตาหรือบริเวณหน้าเราอะค่ะ มันสะสมมากๆสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็กระตุ้นการสร้างเมลานินผิวได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากแสงแดดแล้วความร้อนจากหน้าเตาก็เป็นตัวทำให้เกิดการเกิดฝ้ากระได้นะคะ อย่างที่สามอาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนรู้อยู่แล้ว ก็คือการใช้กันแดด หลายคนไม่ใช้กันแดดนะคะ รู้ไหม ไม่ว่าจะเอ่ออยู่ที่บ้านหรือว่าออกบ้านหรือว่าเนี่ยค่ะทำงานหน้าเตาหรือว่าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยแต่เราไม่ยอมทากันแดด อันนี้สำคัญมากเลยนะตานะทากันแดดตั้งแต่แบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตาจะทากันแดดตลอด ซึ่งเราเป็นคนผิวขาว คนผิวขาวเนี่ยความเสี่ยงในการสร้างเมลานินผิวเนี่ยมันจะสูงมากนะคะ เมลานินผิวเนี่ยมันสร้างมาเพื่อแบบเหมือนเป็นกระบวนการของร่างกายอะเออที่แบบสังเกตคนผิวคล้ำอะค่ะหรือผิวที่แบบ คล้ำมากๆอะฝ้ากระเขาจะไม่ค่อยมี เพราะอันนี้เมลานินผิวเขามีการสร้างเม็ดสีที่ค่อนข้างสม่ำเสมอทั้งทั่วบริเวณผิวนะคะ การเกิดเป็นจุดด่างดำเป็นหย่อมเป็นหย่อมสังเกตเขาจะไม่ค่อยเกิด แต่คนที่มีผิวผิวเอ่อผิวสีเหลืองผิวขาวผิวชมพูอะไรเงี้ยค่ะ บางทีเนี่ยพวกนี้การเกิดฝ้ากระจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่านะคะ เมลานินผิวจะสร้างมาเป็นจุดเฉพาะมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลสิ่งเหล่านี้เนี่ยสำคัญมากๆ ต้องทากันแดดเสมอ ไม่ว่าจะออกบ้านหรือไม่ออกบ้านนะคะ แล้วกันแดดที่ดีต้องมีประสิทธิภาพที่ดีด้วย หลายคนใช้กันแดดไม่มีประสิทธิภาพ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่รู้ว่ามันไม่มีประสิทธิภาพ สิ่งหนึ่งที่ตาอยากจะแนะนำเวลาดูกันแดดนะ คือถ้ากันแดดดีอ่ะ มันจะปกป้องผิวได้ประมาณแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงนี้ดูยังไง อย่างตานะคะ ทากันแดดตั้งแต่เช้าประมาณ เจ็ดแปดโมงใช่ไหมหรือบางทีก็ สิบโมง สิบเอ็ดโมง <laughs> ตื่นสายนะคะแต่ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่อ่ะคือช่วงเย็นน่ะหน้าเราจะยังไม่รู้สึกแสบอะไรเพราะว่าเราเจอแดดเจอความร้อนเจออะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีกันแดดปกป้องผิวแต่ ถ้าสักเย็นๆนะคะหน้าเราเริ่มมีอาการแสบแดงหรือวันไหนที่เราไปออกแดดมากๆแล้วหน้ารู้สึกแสบแดงอันเนี้ยแสดงว่ากันแดดเรายัง เอ่อยังมีการหลุดลอกง่ายนะคะยังไม่สามารถปกป้องผิวได้มากนะคะแต่ยังไงอ่ะถ้าใครต้องออกแดดจัดๆนะคะต้องแบบสัก สี่ห้า ชั่วโมงกลางวันอย่างเงี้ยหรือใครที่ทำงาน outdoor นึกออกไหมอันเนี้ยควรจะลงแดดลงกันแดดซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะเพื่อให้ประสิทธิภาพกันแดดมันอยู่ได้นานแต่ถ้าใครไม่ได้ออกแดดจัดนะคะแล้วก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นเลือกกันแดดให้ดีสำคัญมากๆเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะใครอยากจะปรึกษาในเรื่องของการลดปัญหาฝ้ากระก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ